อุ๊ย ดีเจเพชรจ้า เปิดตัวสาวข้างกาย ควงคู่ดินเนอร์ อวดโมเมนต์หวานฉ่ำ หลังจากที่เลิกรากับอดีตภรรยาก็ถูกจับตามองความรักครั้งใหม่สำหรับพิธีกรชื่อดังดีเจเพชรจ้า วิเชียร กุศลมโนมัย ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะเปิดตัวศึกษาดูใจกับนักศึกษาสาว มีอายุห่างกัน 20 ปี ยอมรับว่าต้องปรับจูนกันเยอะ และเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาดีเจเพชรจ้าก็ได้ออกมาอัปเดตความรักอีกครั้งว่า ตอนนี้เป็นหนุ่มโสด โสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว กับน้องที่โผล่มาครึ่งตัวก็ไม่มีอะไรคิดกันไปเอง งานนี้ทำเอาหลายๆคนถึงกับร้องอ้าวเลย ไม่ใช่สาวคนสนิท งงนะเนี่ย ล่าสุดดีเจเพชรจ้าได้ออกมาโพสต์ภาพ ควงสาวปริศนาไปดินเนอร์ อวดโมเมนต์หวานฉ่ำ ทำเอาหลายๆคนงงหนักมาก หลังจากที่เพิ่งประกาศว่าโสด 1,000,000%ต่อหน้าสื่อไปไม่กี่วัน คุณพ่ออะไรยังไงเนี่ย ทำเอางงเป็นไก่ตาแตกเลยทีเดียว หัวกระไดไม่เคยแห้ง ยอมแล้วพ่อคุณฮอตจริงๆ โสดหรือไม่โสด หวานฉ่ำเลยจ้า